สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของหนังสือนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งจะผ่านสัปดาห์ที่เป็นมหกรรมหนังสือระดับชาติไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็ได้ไปเดินงานนี้มา3ครั้ง3วันด้วยกันนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นฮอลล์ที่ใหญ่มากมีหนังสือของทุกสำนักพิมพ์นะครับมารวมอยู่ในฮอลล์เดียวกันแล้วมันกว้างมากไม่สามารถเดินได้หมดภายในวันเดียวผมก็ไปเดินเดินเดินนะครับ3ครั้ง3วันได้หนังสือมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับถือว่าน้อยกว่าสมัยก่อนที่ไปเดินนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังถือว่าเยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงหนังสือที่ผมซื้อกันครับ เล่มแรกนะครับที่จะพูดถึงนะฮะก็ หนังสือที่ชื่อว่า Noise นะครับนี่ ครับ เป็น หนังสือที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจ นอกจากจะเป็นหนังสือที่ได้ New York Times Bestseller แล้วนะครับ คนเขียนนะครับก็ยังเป็นนักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบล แล้วก็เป็นคนเขียน เรื่องของ Thinking Fast and Slow ด้วยนะครับ ใครเคยอ่านเล่มนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมาอ่านเล่มนี้ต่อนะครับ เพราะว่าคนเขียนนั้นถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่รบกวนการตัดสินใจของเรานะครับ การตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความคิดหลักคิดและเหตุผลของเราอย่างเดียว แต่ว่ามันมีสิ่งที่มากระทบทำให้เกิดการตัดสินใจเนี่ยผิดพลาดไปลำเอียงไปหรือว่าอาจจะอคติโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ไม่ว่ามากก็น้อยก็ตามนะฮะ ซึ่ง หนังสือเล่มนี้ค่อนข้างหนามากๆนะฮะ อ่าน จะแทบจะไม่จบเลยนะฮะ เท่าที่ผมได้มาเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยประมาณสัก 4-5 เดือนแล้ว ใช้เวลาอ่านนะครับก็ประมาณเกือบๆครึ่งเล่มแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ต้องมีความรู้ในเรื่องของสถิติเรื่องของ หลักคิด ทางด้านของคณิตศาสตร์ พอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้แม่นเรื่องนี้นะครับ อาจจะข้ามไปอ่านครึ่งเล่มหลังก็ได้นะฮะ เล่มนี้ก็ค่อนข้างยาก อันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยาก อีกเล่มหนึ่ง อันนี้นะครับคงจะเคยเห็นกันแล้วนะฮะ ผู้ว่าชัชชาติก็แนะนำให้อ่านเล่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ Think Again ของ Adam Grant นะครับ ก็เป็นหนังสือที่ Bill Gates ก็แนะนำด้วยนะครับว่า a must read นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็หนาพอๆกันกับ Noise เลยอาจจะบางกว่านิดหน่อย แต่ว่าถือว่าเป็นหนังสือที่หนาแล้วก็ต้องใช้เวลาอ่านพอสมควรนะครับ เล่มนี้ผมยังไม่ได้อ่านนะ อันนี้บอกตรงๆเพราะว่าต้องค่อยๆทยอยอ่าน บางเล่มเนี่ย พยายามที่จะ บังคับให้ตัวเองอ่านเนี่ยเล่มอื่นๆให้จบแล้วก็ค่อยมาอ่านทีละเล่มทีละเล่มนะครับ ไม่อยากจะอ่านสลับไปสลับมาบางทีมันก็ทำให้เราสับสนอยู่เหมือนกัน เล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะอ่านหลังจาก ที่อ่านเล่ม Noise จบนะครับ มาถึงอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ซื้อในงานหนังสือนะครับ Unstoppable Us นะครับ จริงๆเนี่ยผมชอบหนังสือของ Yuval Noah Harari นะครับ ตั้งแต่เขียนเรื่องของ Sapiens นะครับ แล้วผมก็ข้ามไปไม่ได้อ่านเล่มที่ 2 ของเขานะครับ แล้วก็ไปอ่านอีกเล่มหนึ่งที่เป็น Homo Deus นะครับ แล้วก็ไปซื้อ Sapiens ฉบับการ์ตูนอีกนะครับ แล้วก็มาเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเนื้อหาใกล้เคียงกันเลย อาจจะเป็นเนื้อหาเดียวกันด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าลักษณะของการนำมาเขียนเนี่ยก็จะตัดทอนส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์เชิงลึกอะไรต่างๆที่เป็นในเชิงของ ลงข้อมูลเกี่ยวกับเชิงลึกเนี่ยออกไปซะส่วนใหญ่นะครับ ตัดทอนให้มันเป็นหนังสือที่อ่านง่ายสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับครอบครัว เล่มนี้ผมก็อ่านให้ลูกฟังนะครับ ซึ่งก็มีภาพเขียนสีสันสวยงามทำให้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ย ได้สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์โบราณคดีด้วยนะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อีกเล่มหนึ่งไปเจอมานะฮะ <laughs> เล่มนี้ยังไม่ได้แกะแต่เห็นว่า บิลเกตส์ แนะนำว่าต้องอ่านนะครับ ก็เลยซื้อมาเลยโดยที่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย แต่ว่าเนื้อหาของคำโปรยบนปกเนี่ยผมก็ชอบแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Range นะครับ เขาบอกว่าบางคนคิดว่ารู้ลึกดีกว่ารู้กว้าง แต่เล่มนี้จะบอกคุณว่าการรู้กว้างรู้แบบเป็ดนั้นดีกว่ารู้ลึกยังไงนะครับ แค่คำโปรยแค่นี้ผมก็คิดว่าน่าสนใจแล้วว่าgeneralist ดีกว่า specialist ยังไงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนที่บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรเลย รู้แบบเป็ดเนี่ย ทำให้ไม่สามารถที่จะหางานได้ ทำให้ไม่สามารถที่จะมีความสามารถพิเศษเหมือนกับหลายๆคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของคนที่บอกว่ารู้แบบเป็ดนะครับ อีกเล่มหนึ่ง อันนี้ก็เห็นหน้าปกปุ๊บผมก็ซื้อเลยเหมือนกัน เพราะว่าผมมีความชื่นชอบนักฟิสิกส์คนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าริชาร์ด ไฟแมนนะครับ เป็นนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลนะครับ เขาเป็นคนอเมริกัน แล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยอยู่ที่ Caltech นะครับ นี่ฮะ ริชาร์ด ไฟแมนนะครับ เป็น นักฟิสิกส์เจ้าของรางวัลโนเบลปี 1965 นะครับ ก็ รางวัลโนเบลเนี่ยเป็นเรื่องของทฤษฎีสนามควอนตัมนะครับ ซึ่งก็เป็นรองศาสตราจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์ครับขออภัยสาขาฟิสิกส์เชิงทฤษฎีนะครับอยู่ที่ Caltech นะครับ California Institute of Technology นะครับ ซึ่ง อาจารย์ริชาร์ด ไฟแมนเนี่ย เขา มีความสนใจแล้วก็มีความ เป็นอาจารย์มากๆ เขียนบทความเล่าถึงประสบการณ์ เล่าเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มีความคิดความอ่านหลักคิดเหตุผลต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆ ผมได้อ่านบทความได้อ่าน ลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของการสอน ได้เห็นคลิปการสอนนะครับของอาจารย์ริชาร์ด ไฟแมนเนี่ยแล้วผมชอบมากๆเลย พอเห็นหนังสือมาปุ๊บเนี่ยเป็นประวัติชีวิตของเขา แล้วก็หลักคิดมุมมองการคิดของเขาเนี่ยก็เลยซื้อมาทันทีเลยนะครับ อ่านไปแล้วประมาณ1/4เล่มนะชอบมากๆนะ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายเล่มนะฮะโอ้โห อันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะครับ โอโมเตนาชินะครับ โอโมเตนาชิเนี่ยก็เป็นหลักคิดของวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของ หลักคิดที่อยู่เบื้องหลังการบริการแบบญี่ปุ่นที่เขาบอกว่ามันเป็นหลักคิดทางด้านของความใส่ใจนะครับ ถ้าเรา ชอบ ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นความละเอียดอ่อน ความคิดที่แบบลึกซึ้งนะครับซึ่งก็ทำให้ ไฟข้างๆดับนะครับ <laughs> อาจจะหน้ามืดไปข้างหนึ่งบ้างแต่ว่าโอเค เนื่องจากไม่ได้ชาร์จเอาไว้นะฮะอันนี้ต่อกันเลยแล้วกัน โอโมเตนาชินะครับก็พูดถึงหลักคิดในเรื่องของความใส่ใจของการบริการแบบญี่ปุ่นนะครับใครได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นนะฮะในเรื่องของความคิดแบบลึกซึ้งความละเอียดการให้บริการความใส่ใจแบบอย่างรากลึกนะครับที่มันมาจากแนวคิดที่เขาบอกว่ามาจาก หลักการนี้แหละครับโอโมเตนาชินะครับซึ่งอันนี้ก็จะไป อธิบายเกี่ยวกับตัวเองอย่างไงบ้างนะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่สร้างความสบายใจหรือว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่ได้รับการบริการแบบญี่ปุ่นมีการเห็นคุณค่าอะไรที่มันไม่เหมือนกับชาติอื่นๆกันบ้างนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ นิกเซนนะครับเป็น ศิลปะ หรือว่าปรัชญา ของการไม่ทำอะไรเลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบอยู่เฉยๆแล้วก็คิดว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดมันเป็นเรื่องของชีวิตเช่นเดียวกันอันนี้อยากจะลองเอามาอ่านดูบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วผมส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ค่อยได้นะครับเป็นคนที่อยากจะต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าแนวคิดแบบนี้เขาคิดกันอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น หนังสือที่หลายๆคนน่าจะเคยอ่านกันมาแล้วนะครับผมเพิ่งจะมีหนังสือเล่มเกี่ยวกับหลักคิดแบบอิคิไกนะครับจริงๆพอจะรู้ความหมายอยู่แล้วแล้วก็ได้อ่านบทความได้อ่านในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับปรัชญาอิคิไกมาแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะอ่านหนังสือเป็นเล่มเลยว่าความคิดปรัชญาแนวคิดแบบเนี้ยมันลงละเอียดรายละเอียดยังไงบ้างนะครับก็เลยลองเลือกหยิบมา แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือที่หลายๆคนน่าจะเคยอ่านกันมาแล้วนะครับผม ซื้อมาน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่เคยอ่านเลยนะครับ ชื่อว่า The Wild Cafe ครับก็เป็นหนังสือ แปลนะครับ เป็นเรื่องของคาเฟ่สำหรับคนหลงทางนะครับบางครั้งชีวิตก็ทำให้เราหลงทางไปบ้างลองแวะคาเฟ่ข้างทางเพื่อเยียวยาหัวใจนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร่วมสมัยนะครับเป็นเกี่ยวกับชีวิตในคาเฟ่ก็เลยอยากจะลอง ซื้อมาอ่านดูนะครับ แล้วก็อันนี้เล่มนี้ผมชอบมากนะครับ จงอย่าใช้ชีวิตวันนี้ ด้วยความรู้สึกของเมื่อวาน เล่มนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนวัยกลางคนขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าคนเขียนเนี่ยเป็น จิตแพทย์นะครับ ที่ อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะครับเป็นอาจารย์จิตแพทย์อยู่ที่เกาหลีนะฮะแล้วก็เขาเขียนหนังสือที่อยากจะบอกถึงเรื่องราวของความคิดความอ่านของคนที่ตั้งแต่วัยกลางคนนะครับ30กว่า40เนี่ยไปจนถึงวัยสูงวัยนะฮะว่าเขาคิดกันอย่างไรทำไมพฤติกรรมของคนสูงวัยนั้นถึงเปลี่ยนไปทำไม ร่างกายต่างๆเปลี่ยนไปส่งผลต่อความคิดต่างๆด้วยแล้วทำให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็เกิดความขัดแย้งกันในครอบครัวเล่มนี้จะบอกว่า สาเหตุเพราะอะไรแล้วเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับทั้งคนที่เป็นคนสูงวัยเอง จะปฏิบัติตัวกับคนที่เด็กกว่ายังไงรวมถึงคนที่เด็กกว่าถ้าอ่านเล่มนี้ก็จะทำให้ทราบว่าเขาควรจะต้องปฏิบัติตัวกับผู้ใหญ่ยังไงหรือว่าพ่อแม่ของตัวเองยังไงที่มีพฤติกรรมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะ เล่มนี้ผมชอบมากเลยอ่านเกือบจบเล่มแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี โอ้โหเอาจริงๆนะยังมีอีกหลายเล่มนะครับมีเวนนะครับ หนังสือ The Scientific Secrets of Perfect Timing การทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของหลักคิดและเหตุผลอย่างเดียวมันอยู่ในเรื่องของจังหวะเวลาด้วยนะครับจังหวะไม่ดี อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้แต่อันนี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องของ ธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะมันเป็นเรื่องของ เรียกว่า จังหวะเวลาในเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่จะมา บอกเล่ากันว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตนะครับทำไมคนเราถึงมีโอกาสฆ่าตัวตายสูงเป็นพิเศษเมื่ออายุลงท้ายด้วยเลข9ทำไมการหย่าร้างถึงมักจะเกิดขึ้นหลังช่วงเวลาแห่งความสุขนะฮะเล่มนี้มีหลากหลาย บทความที่น่าสนใจ นะครับ The Why of Life นะครับ นี่ เป็นคำถามชวนคิดที่คุณณัฐวุฒิ เผ่าทวีเนี่ยเขาเขียนขึ้นมาแล้วก็ชวนขบคิดกันว่า ถ้าเราเจอในสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไงอย่างเช่นทำไมผู้ใหญ่ถึงมองว่าเด็กสมัยนี้แย่กว่าตัวเองนะครับ ทำไมเพื่อนที่เคยสนิทถึงไม่สนิทเหมือนเก่า ทำยังไงเมื่อเพื่อนมาสารภาพเรื่องน่าอายกับคุณนะครับทำไมโซเชียลมีเดียจึงเป็นศัตรูต่อการยอมรับความคิดที่แตกต่างนะครับมันก็จะมีคำถามอะไรที่มันช่วยกระตุกต่อมคิดของเราแล้วเราก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตจริงของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ยอมรับนะฮะว่าเล่มนี้ยังไม่ได้แกะแต่ผมเห็นแค่หน้าปกผมก็หยิบเลยนะครับ52 เฮิรตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะครับ เป็นหนังสือแปล นะครับของญี่ปุ่น หน้าปกสวย ชื่อเล่ม น่าดึงดูดใจ นะครับ เป็น เรื่องแปลที่อยากจะอ่านแต่ยังไม่มีเวลาอ่านนะครับมันจะมีหลายเล่มมากเลยที่แบบว่า โอ้โหมองตรงว่าบางทีก็เป็นพวกกองดองนะฮะซื้อมากองกองดองดองเอาไว้ยังไม่มีเวลาอ่านถ้า เห็นตู้หนังสือด้านหลังผมเนี่ยก็ถือว่ามีหนังสือเยอะมากที่ยังไม่ได้อ่านนะครับน่าจะประมาณเกือบครึ่งหนึ่งที่ ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับหรือว่าอ่านแล้วยังไม่จบก็มีนะครับเล่มนี้ นะฮะ นี่ Reality is not what it seems นะครับความจริงไม่ใช่อย่างที่เห็นอันนี้ออกจะเป็นแนว วิทยาศาสตร์แบบไซไฟนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้านของฟิสิกส์ดาราศาสตร์นะครับถ้าเป็นเรื่องของหนังเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมชอบหนังแนวไซไฟมากๆเลย ดูเกือบทุกเรื่องนะครับแล้วก็อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศเรื่องของดวงดาวเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะชอบมากนะฮะอันนี้เล่มนี้ก็เลยซื้อมา เขาพูดถึงเรื่องของทฤษฎีควอนตัมอยู่เยอะด้วยนะครับก็อยากจะรู้ว่า เรื่องราวแบบนี้มันเป็นยังไงอยากจะรู้แบบลึกๆนะครับก็เลยซื้อมา สองเล่มสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับก็ เป็นคู่นะครับ นี่ ก็เป็นเรื่องของ วิชาธุรกิจจริงๆเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจเนี่ยคือผมก็ใช้ชีวิตกับการทำธุรกิจอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เรา อ่านมุมมองความคิดอ่านวิธีคิดหรือว่าแนวความคิดจากหลายๆคนอยู่เป็นประจำเนี่ยเป็นการอัปเดตความรู้เป็นการ ใส่ข้อมูลเข้าสมองใหม่ๆนะครับที่ทำให้เราอาจจะเปิดมุมมองกว้างหรือว่าได้เห็นในสิ่งที่เราอาจจะพลาดไปหรือมองข้ามไปได้ด้วยนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเชี่ยวชาญหรือว่าทำสิ่งนี้อยู่ทุกวันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเสริมความรู้นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าเจอหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจดีๆเนี่ยนะครับก็ลองหยิบมาอ่านเปิดอ่านดูเราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มีมาแชร์แค่นี้ครับถ้าใครมีหนังสืออะไรที่น่าสนใจอยากจะแชร์กันนะครับแล้วก็บอกว่าหนังสือนี้ดีหนังสือนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ลองแบ่งปันกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ